หมูกระเทียมไข่ข้นเมนูเร่งด่วนยามหิวดูดูพี่น้องดูไอ้ยอน่ากินอย่างแรงนี่เอาละนี่คือวัตถุดิบที่พี่บ่าวจะใช้นะหมูบด3 ขีดไข่เกย3 ฟองกระเทียมจีน 10 กลีบต้นหอม2 ต้นอันดับแรกเลยก็ ทำเป็นกระเทียมสับเหมือนเดิมเลยพี่น้องแบบง่ายๆกดไปเลย แค่นี้ใช้ได้ เสร็จเรียบร้อยไปทำกระเทียมเจียวใส่น้ำมันลงไป เปิดไฟอ่อนขึ้นมา ก็ไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนจัดนะใส่กระเทียมลงไปเลย ทำกระเทียมเจียวนะก็ใช้ไฟอ่อนๆมาตลอดเลย ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วสังเกตที่กระเทียมชิ้นเล็กๆนะพอเหลืองได้ที่เนี่ย ก็ขึ้นได้เลยพอเหลืองประมาณนี้ ขึ้นได้เลย ก็เทออกไป สำหรับกระเทียมก็อย่าให้ไหม้นะพี่น้อง ทีนี้ก็เกลี่ยๆ ชิ้นใหญ่ๆก็ยังขาวๆหน่อยนะ ในส่วนกระเทียมเจียวนะก็เหลืองทองได้ที่ทีนี้ก็ใช้น้ำมันกระเทียมเจียวนิดหน่อยน้ำมันกระเทียมเจียวก็ใส่ไปสัก1 ช้อนก็พอเพราะว่าเดี๋ยวเวลาเราผัดหมูสับเนี่ยก็จะมีน้ำมันออกมาอีกแล้วก็หมูสับลงมาผัด ก็ตอกไข่รอไว้ ใส่ซอสผัดลงไปสัก1 ช้อนชา พอหมูใกล้สุกแบบนี้ลดไฟลงมาก่อนอันดับแรกเลย น้ำมันหอย ใส่ไป1 ช้อนอันนี้ให้ออกเค็มหน่อยนะพี่น้อง ซอสผัดครึ่งช้อนซีอิ๊วดำหวาน ประมาณ1 ช้อนชา น้ำตาลทราย1 ช้อนชา ผงปรุงรสพี่น้องก็ใส่ตามชอบพอเราปรุงรสเสร็จนะจากไฟอ่อนก็ปรับขึ้นมาเป็นไฟระดับกลาง นี่ก็ผัดส่วนผสมนี้เลย เอาละทีนี้ก็ใส่ กระเทียมเจียวลงไป ส่วนหนึ่ง ผัดคลุกๆให้เข้ากันเอาละแล้วก็เกลี่ยตรงกลาง แบบนี้ เอาไข่ใส่ลงไปเลย เจาะๆไปเลย สุกมากน้อยตามต้องการ โรยต้นหอมลงไป ก็ดูว่าต้องการให้ไข่สุกขนาดไหนนะ ของพี่บ่าวแค่นี้เสร็จเรียบร้อยเอาขึ้นได้เลย เสร็จแล้วพี่น้องดู ใส่พรุบลงไป กระเทียมเจียว เพิ่มลงไปนิดหน่อยถ้าใครชอบพริกไทยป่นใส่ลงไป จัดไปพริกน้ำปลาใครต้องการความเผ็ดก็เสร็จเรียบร้อยพี่น้องดู เมนูด่วนยามหิว หมูกระเทียมไข่ข้นไอ้ยา ในส่วนของไข่สุกมากน้อยตามต้องการบอกก็เจาะเข้าไปฟลุปอย่างนี้ จัดไป ได้รสชาติที่อร่อยพี่น้องในส่วนของหมู จะออกเค็มนำและมีความหอมของกระเทียมเจียวทีนี้ถ้าหากว่าเราต้องการเผ็ด จัดไปใครต้องการเผ็ด บอกเลยพี่น้องเมนูนี้นะถ้าหากว่าเรามีหมูสับไว้ในตู้เย็นนะ เอาออกมาทำแป๊บเดียวได้กินกดเสร็จสิ้นไปสำหรับเมนูที่ทำแบบง่ายๆได้ความอร่อยพี่น้องลองทำดูและพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีกขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง